อัปเดตล่าสุดกับ dungeon ล่าสุด แต่ไม่ได้ไปล่าสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ๊ะ เอ๊ะอัปเดตล่าสุด กิจกรรมใหม่ล่าสุด แล้วไปล่าสัตว์กับผมเอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ใช่
I can't believe.
อันนี้ก็ไม่ใช่ แกล้งตัวเองซะอย่างนั้นนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาอัปเดตวันที่ 23 มีนาคม 2566 6 6 6 6 6 วันนี้อัปเดตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาไปดูกันเลย ปุ๊บขึ้นมา โอเค ก็จะมีนะครับ อันนี้คือหน้าเว็บเลยนะ เนี่ยเรามาดูกันนะครับ ก็จะมี raid dungeon ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับ ในรายละเอียดนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ก็คือ เฮ้ย มันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน เปล่าเปลี่ยวหัวใจ มาเรามาดูนะครับ เงื่อนไขที่เพื่อนๆจะเข้าไปใน Raid Dungeon เนี่ยได้ก็คือเลเวล 89 ครับ อ๋อ แสดงว่า dungeon ต้องโหดเอาเรื่อง ตั้งปาร์ตี้นะครับ หรือเราจะตั้งปาร์ตี้คนเดียวก็ได้เหมือนกัน ใช้ Silver Vine นะครับ หรือมะละกอนั่นเอง 1 ชิ้นนะ1ชิ้น แล้วก็มีเวลาจำกัดนะครับ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเกินก็จะถูกเด้งกลับมาจุด save monster ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทกึ่งมนุษย์นะครับ ระยะเวลาก็คือตี 4ของวันถัดไปนะ ของรางวัลก็คือจะได้ EXP จำนวนมหาศาล เฮ้ย จะได้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ๋อ monster ออกมาไม่จำกัดด้วยนะครับ เออน่าสนใจน่าสนใจ ต่อไปก็คือก็จะมี raid Silver Key กับ raid Gold Key มา เอาเนี้ยเวลาไม่บอกกำหนดด้วยนะ เป็นต้นไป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  โอเคครับ เปิดตัวมาได้แบบน่ากลัว ขั้นตอนลง dungeon นะครับ ก็ให้ไปที่ Orc Dungeon ออเดบารันดัน02เมืองนากา เมืองคล็อกเนาะอันเดบารันนั่นแหละนะ แล้วก็อยู่ซ้ายบนของ map ที่เป็น Orc Dungeon นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้สร้างปาร์ตี้เพื่อเข้า dungeon ก็เข้าไปนะครับ ก็จะเจอประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีบอสด้วยนะ monster จะเกิดทุกห้องให้ทำการกำจัดให้หมดชุดที่1อ๋อชุดที่1นะ เพื่อจะไปห้องถัดไป เพื่อกำจัดบอสโอเค เมื่อเราจัดการ monster หมดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ monster ชุดใหม่ก็จะเกิดขึ้นอ๋อพอจำกัดหมดก็จะเปิดห้องถัดไปได้ แต่ก็เราก็สามารถจะตี monster ได้อีกนะครับ เรื่อยๆ มาเรียงๆนกบินเฉียง เย้ย โอเค ก็ประมาณนี้ก็จะได้ของเลยนะ จัดการบอสเสร็จนะครับ ก็จะมีกล่องทอง ออกมา3กล่องเว้ยเฮ้ย แต่จะต้องใช้กุญแจด้วยนะ เฮ้ย อะไรวะ ต้องใช้กุญแจด้วย แล้วกุญแจก็มีโอกาส drop จากบอสเท่านั้นนั้นก็คือมีโอกาสนะ หมายถึงว่า ก็มีโอกาสไม่ drop อะโอเคไหม <laughs> มา กล่องข้างนอกก็มีเหมือนกันนะ กล่องข้างนอกใช้กุญแจเป็น silver นะครับ ข้างในใช้กุญแจทอง ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ข้อมูล monster นะ สมบัติดินนะ เป็นคุณสมบัติดินนะครับ ในคุณสมบัติผีดิบ แล้วก็บอสก็คุณสมบัติดิน เลือดเยอะอยู่นะเนี่ย 3,600,000 ประมาณนั้นนะครับ ใช้ไฟโจมตีเข้า 175 ใช่ป่ะ แต่ว่าเราไปคนเดียวอาจจะตาย มา เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว กลับมาสู่หน้าจอหลักของเรา ดีกว่า มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เช่นเคยครับ ผ่านไปแล้วกี่นาทีครับ 5 นาทีแล้ว <laughs> ก็อัปเดตเนาะให้ฟังนะครับ แล้วเราก็จะไปดูด้วยว่า dungeon มันเป็นยังไง มันดีไหม เราควรจะไปหรือเปล่า หรือว่าใครอยากจะไปบ้างนะสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ด้วยการซื้อของก่อนนะครับ กดไปที่ cash shop เลยครับ เพิ่งเติมเงินเมื่อกี้เลยนะครับ เพื่อการนี้เลย จริงๆไม่ค่อยได้เติมเลยนะช่วงหลังอะ ก็ไม่เป็นไร เติมเพื่อที่จะสนับสนุนให้กับ เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็สนับสนุนให้เพื่อนๆดูด้วยไงว่า เราไปที่กิจกรรมต่างๆ มันดีจริงหรือไม่ ดีจริงหรือเปล่า มาไปกันครับ ก็ซื้อไปเลยนะ ไป ต้องซื้อ2ตัวเลยนะ ผมเอาพีไปด้วยดีไหม หรือจะไปตัวเดียวดี พีไปเถอะเนาะ เอาไปช่วยกันลดเลเวลนะครับ ไป please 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 อยู่ไหน please โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็จะทำการ ว้าไปเลยครับ ไป เป็น save warp เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปที่ เดี๋ยว ไปเร็วเร็วเร็ว ไป มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ เรากำลังจะเข้าไปดินแดนลึกลับ ลี้ลับ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนหิ่งห้อย อะไรวะเนี่ย <laughs> มา ไปกัน เดี๋ยวก่อน ขอบัฟก่อนนะครับ ไป เอาพีทมา พีท ก็เอาพีทไปด้วยนะ แต่จะเข้าดีไหม เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งครับ ไป ก็มาที่ Underbalance นะครับ แล้วก็ น่าจะเข้า warp ไปเรื่อยๆจนถึง ชั้น3เนาะ แล้วก็เข้า warp ล่างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่ง วิ่งไปเลยแล้วกันเนาะ ป๊าบ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เอาวิ่งมาด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย พีทมีวิ่งให้ผมไหมพีท พีทไม่มีด้วยเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย งั้นก็เดินไปก็แล้วกัน ตลกจริงๆเรา
A few moments later.
โอเคเราเข้าวับมาแล้วก็มาอยู่ที่ ชั้นที่3ใช่ไหม เราก็เดินมานะครับ ที่ถามว่าทำไมถึงเดินก็เพราะว่าเราไม่มีวิ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็เอาตัวปั๊มมาแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวใส่ต้องเพิ่มปั๊มบ้างเนี่ยตายก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเราเดินไปก่อน โอเคไปเอาไปก่อนเลย มาแล้วก็วิ่งเลยครับมาถึง วิ่งอย่างเดียว รู้สึกว่าจะอยู่ซ้ายบนนะครับ วิ่งไปก่อน ถึงแล้ว มอนเยอะจังเลยวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มอนเยอะจังเลยอุ้ย เหี้ย มา เดี๋ยวรอพีทแป๊บหนึ่งนะครับ พีทมาเฮ้ยพีทมาตีทำไมแอะ <laughs> ตีทำไมเนี่ย ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเรายังไม่พร้อมครับขอบคุณครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เหลือกดอะไรอีกมา เตรียมตัวนะครับ มา เฮ้ยเราเข้าแล้วเราถอยก่อนฟับนี่เอาพีถอยไปก่อนเดี๋ยวตายAB ก่อนแล้วกันในเมื่อ monster ยังไม่ออกมาให้เราชื่นชมเลย ก็ตัวใครตัวมันกันแหละครับตอนนี้ มาเลยมาเลย ป่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เพื่อเป็นการปลอดภัย <laughs> เฮ้ย อ๋อเข้ามามันจะมีฟิตด้วยนะแสดงว่าเชิญนักผจญภัยเข้ามาได้แล้วมีเสียงด้วย มาเลยเนี่ยโอ้ตีเลยแหละโบเลยป้าเฮ้ยเดี๋ยวนะโหเยอะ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 เดี๋ยวเสีย10 5 6โบได้ไปจัดไปจัดไปอย่าให้เสีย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 ปั๊มมือปั๊มไว้เฮ้ย monster โหดเหมือนกันเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไว้50ขวดค่าหายไปไหนหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเรามี please โปรดช่วยเถิดไป ไม่เป็นไรเรามี please นะครับ คุ้มไหมเนี่ยเดี๋ยวเลเวลอะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ้ย มา อย่าตีพิษข้านี่แน่ <laughs> คุ้มไปเนี่ยนะดูตายไปแล้ว 400,000 XP เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า เราตีไปตัวละ 15,000 7,000 15,000 15,000 23,000แล้วก็เสียไป 400,000 แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเอ้ย ถ้าไปบอสจะไม่ยิ่งกว่านี้เหรอครับเนี่ย <laughs> มา เราบ่อย่านบ่ย่าน บ่ย่านบ่ย่านโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว monster มันจะเกิดอีกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อน แอบ please ก่อน หรือว่าเราเอาพิษอันนี้ปะ เราเอาพิษอันนี้เลยอะ เนี่ยวางไว้เลยวางจุดไว้ก่อนโอเคปะไปลากมา มาเลย เฮ้ยลืมกดไอ้นี่กดของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมกดหมดเลย มา ยืนจุดนี้แหละมาโบเลยโบเข้าไปโบเข้าไปโบเข้าไป สบายบือซาดือโบ มา จริงๆเราดูเดี๋ยวนะผมดูจุดโบแป๊บหนึ่งนะครับ50ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เคยดูนะครับก็40อ่ะ มันจะประมาณ5ช่องที่เราโบไม่ได้ก็คือ40ถึง45ใช่ไหมครับทั้ง2ทั้ง x y เลยนะ40ต่อไปก็80ถึง85ไงครับโบไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้โบได้ตรงนี้โบได้นะครับเดี๋ยวเอาพิษมา เฮ้ยเอาพิษมาพิษมา ป้าบป้าบโอ้โหตัวนี้มันตัวระดับเทพนะตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว มันตัวระดับเทพ มันตัวระดับเทพไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าจะ ใช้ skill ก่อนป้าบ มา เนี่ยล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูนะครับโบก่อนนะครับดูรายโบแป๊บหนึ่ง โอเค ดู ฮิวน้อยนิดแสนน้อยนิดของเรานั้น ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยมันคุ้มไหมล่ะเพื่อนๆเอาลืมกดนี้ลืมกดนี้โอเค ยังว่าอยู่ทำไมตีเบาจังเลยไหวอ๋อบัฟที่สี่เราอะ มา เดี๋ยวเราจะดูจุดโบไปเรื่อยๆนะครับ49 57ตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ มาป้าบป้าบพูบป้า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 บมาดิเอาสิ
A few moments later.
โอเคก็กลับมาสู่เมืองแล้วนะครับตายกลับมาครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า จ็อบได้เยอะมากนะตัวหนึ่งได้ 40,000 อ่ะตัวที่เป็นบอสเอ้ยไม่ใช่บอสเป็นหัวหน้าห้อง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า พอดีว่าผมอัดคลิปยาวเลยนะแล้วก็ไปเดินไปเจอบอสเสร็จก็ตายครับ คือเจอหน้าบอสปุ๊บตายปั๊บ เสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาแล้วก็ใช้ชุบชีวิต ด้วยพลีทครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อใบชุบอ่ะอีกหลายครั้งเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ เห็นอะไรไหมครับ เห็น EXP ตอนแรกไหมครับ ตอนแรกมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เกือบๆใช่ไหม มันหายไปไหนหมดเลยเนี่ย เศร้าใจ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ตอนแรกกะว่าเอ้ยชุบชีวิตขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆดูต่อว่ามันเป็นยังไงอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่า ก็ตายตลอด EXP ก็เลยลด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 ไม่รู้จะอีกกี่วันนะครับ ถึงจะได้เท่าเดิม แถมตอนนี้ไม่ได้คูณด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะกะว่าให้เพื่อนๆดู กลายเป็นว่าOBS มันก็ ค้างครับของผมค้าง เพราะว่าผมอัดจาก OBS น่าจะ Memory ในเครื่องเต็มนะครับ ก็เลยกลายว่ามัน error อ่ะ ก็เลยต้องอัดคลิปนี้เพิ่มตอนท้ายนะครับ ก็เอาเป็นว่า ถือว่าเมื่อกี้ผมลองดูย้อนหลังแล้ว มันก็พอเห็นอยู่เนาะคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ4ห้องเนาะ แต่ละห้องก็จะมีหัวหน้าของเขาแหละที่เป็นตัวสีแดงๆนะครับ แล้วก็ไปห้องสุดท้ายก็จะเป็นบอสแล้วก็เป็น monster อีกทั้งหมดอีกแหละ เหมือนเอา4ห้องไปรวมกับห้องบอสอะไรประมาณนี้นะครับ ใครจะไปก็แล้วแต่ผมไม่ไปครับผม โอเค ก็ยังอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ ก็ได้มีคลิปดีๆ มาไลฟ์แล้วก็ทำคลิปดีๆกันต่อไป กราบขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ใครจะไปก็ไปเด้อบอกเลยเด้อไปเลยเด้อ